น่ารักกันทุกท่านนะคะ วันนี้น้องพลอยนะคะ วันนี้ เล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ หยอกล้อกันนะคะ ตอนนี้เริ่มง่วงนอนแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้องพลอยจ๋าตื่นได้ยัง ตื่นหรือยังลูก ฮะ นี่น้องพลอยเล่นจนง่วงนอนเลยนะเนี่ย ฮะ เล่นจนง่วงนอนเลยนะเนี่ย ฮะ น้องพลอยจ๋า น้องพลอยจ๋า อุ้ยง่วงนอนหลับเลย เดี๋ยวเราไปดูลูกแมวนะคะ ที่เขาเล่นหยอกล้อกัน แสนน่ารักนะคะ แฟนคลับ เดี๋ยวเราเดินมาดูนะคะ กินอะไรลูก น้องเพชรกินอะไร น้องเพชรกินเก่งจังเลย วัยแค่1 เดือนเองนะคะ แฟนคลับ ดูลูกแมวนะคะ เล่นหยอกล้อกันแล้วก็มากินปลากระป๋องค่ะแฟนคลับ อุ้ยน่ารักจังเลย กินน้ำตาไหลเลยเหรอลูก อือหือ อือหือ ดูสิคะ อือหือ กินแล้วมีความฟิน ฟินเลยใช่ไหมลูก ฟินเลยใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูลูกแมวเขามาทานปลากระป๋องนะคะ แฟนคลับดูสิ ลูกแมวแค่วัย1 เดือนค่ะ แฟนคลับ ดูตัวเขาสิคะแฟนคลับเขาน่ารักไหม นี่เห็นไหมคะ กินน่ารักน่าเอ็นดูเลยนะคะ อุ้ยหนูกินน้ำตาไหลเลยเหรอลูก กินจนฟินน้ำตาไหลเลยเหรอน้องเพชรจ๋า เอา เล่นกันหยอกล้อกันแล้วก็มาทานข้าวนะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมลูก โอ้โห วันนี้โชว์กินเลยนะ วันนี้โชว์กินเลยนะ อือหือ ดูสิคะ ดูเขากินสิคะแฟนคลับ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ อือหือ กินจนน้ำตาร่วงเลยค่ะแฟนคลับ ฟินฟินกับปลากระป๋องนะคะ อือหือ ระวังก้างนะลูกนะ ระวังก้างนะ เดี๋ยวเรามาดูแมว แม่แมวนะคะ ตอนนี้เขาตามหาลูกอีกตัวหนึ่งนะคะ แฟนคลับ อ้าว น้องทองจ๋า น้องทองจ๋า น้องทองมานี่ น้องทองมานี่ น้องทองมานี่เร็ว น้องทองมานี่เร็ว เอาน้องทอง น้องทอง จ๊ะอี <laughs> จ๊ะอี น้องทองจ๋า ทำอะไรลูก ฮะ ทำอะไร ฮะ เอาไปเล่นที่ไหนล่ะลูก นี่แม่แมวนะคะ แม่แมว เอาเรียกลูกออกมาลูก เรียกลูกออกมาเร็วๆ ไงลูก สวัสดีค่ะ นี่น้องนำโชคนะคะ เป็นแม่แมวนะคะ นอนลูกหนูอยู่ไหนลูก ลูกหนูไหนลูก น้องทอง เอาน้องเพชรจ๋ามาแล้ว มาแล้วนี่ไงฮะ กินอิ่มฟินเลยหนูฟินเลยเหรอลูก นี่กำลังมี น้องทองอยู่ตรงข้างโอ่งนะคะน้องทอง ปองแลบลิ้นแลบแลบแลบแล้ว อ่ะน้องทองมานี่มา น้องทองมานี่เร็ว น้องทองมานี่ จุ้ง ดูความรักแมวนะคะแฟนคลับ ลูกแมวนะคะแสนน่ารักเลยล่ะค่ะ ส่วนน้องเพชรน้องพลอยนี่ยังนอนหลับอยู่นะคะ รายงานตัวหน่อยลูกสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรลูกหนูชื่อน้องทองใช่ไหมลูก หนูชื่อน้องทองค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องทองค่ะ เนี่ยนี่ชื่อน้องเพชรนะคะ น้องเพชร ไหนดูสิกินข้าวแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว หลับตาปุ๋ยเลย หลับตาปุ๋ยเลยเอาไปหาลูกสิลูกไปหาลูกไปเอานมให้ลูกกินหน่อยนอนลงนอนลง ความน่ารักนะคะ ของแม่และก็ลูกค่ะ แสนน่ารักน่าชังเลย ง่วงนอนแล้วน้องทองง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้วน้องทองง่วงนอนแล้วน้องทองง่วงนอนแล้วมานี่มา น้องทองจ๋ามานี่มา น้องทองง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวไปหาน้องพลอยปะไปหาน้องพลอยนะ เดี๋ยวไปหาน้องพลอยด้วยกันน้องพลอยนอนแล้วนี่ น้องพลอยนอนแล้ว ไหนน้องพลอยอยู่ไหนนี่ไง น้องพลอยง่วงนอนอย่างเดียวเลย น้องเพชร น้องเพชรมานี่แล้ว น้องเพชรมาหาน้องพลอยแล้ว น้องพลอยหลับสบายเลย น้องทองทำอะไรลูก น้องทองเล่นอะไร ฮะ มานี่มา น้องทองมานี่มา โอ้โห น้องพลอยนี่หลับปุ๋ยเลยนะคะ เล่นแล้วก็หลับปุ๋ยเลย ดูมือเขาสิคะแฟนคลับแสนน่ารักน่าชังเลย หลับปุ๋ยเลย ไงน้องพลอยจ๋า น้องเพชรมานี่มาแล้วน้องเพชรเร็ว มาน้องเพชรมา น้องเพชรมานี่มาแล้ว แสนน่ารักไหมคะ นี่น้องพลอยนอนหลับสบายเลยนะคะ เดี๋ยวส่วนน้องทอง ทำอะไรนั่นน่ะ อ้าว มาน้องเพชรมานี่มา มาดูความน่ารักของลูกแมวนะคะ จ๊ะเอ๋ทำอะไรลูก น้องทองทำอะไร แสนน่ารัก นอนกิ๊กกิ๊กไหนดูหน้าท้องหนูสิ โอ้โห จับแค่นี้ยังไม่ดิ้นเลย ดูเขาหยอกล้อกันนะคะแฟนคลับ แสนน่ารัก มีอยู่3ตัวค่ะ ลูกแมวมีอยู่3ตัวนะคะ ครบ1เดือนแล้วค่ะ ส่วนน้องพลอยนี่หลับปุ๋ยเลยนะคะ แฟนคลับ น้องพลอยนี่หลับปุ๋ยเลย พลอยจ๋า พลอยจ๋า ทำไมหลับง่ายจังเลยล่ะลูก ตื่นมาหน่อยเร็ว ตื่นมาหน่อยเร็ว พลอยจ๋า พลอยจ๋า หลับสบายเลยนะเนี่ย ไหนดูขอดูเล็บหนูสิ ไหนดูเล็บขาสิ พี่กุ้งจะกวนเวลาเขานอนนะคะ เอ้า น้องเพชรมานี่มา น้องเพชร น้องเพชรกระโดดมานี่เร็ว น้องเพชรมานี่เร็ว มาหาน้องเพชร มาหาน้องพลอยเร็วๆ หนนเล่นแล้วหนนแฟนคลับ หนนกำลังเล่นหยอกล้อกันนะคะ ลูกแมวแสนน่ารักเลยนะคะ ชื่อน้องเพชรกับน้องพลอย น้องทองนะคะ มาแล้วมานี่มา มานี่มา ทำอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวไปแอบดูสิ เขาเล่นอะไรกัน เอา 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 ตกแล้ว ลงมาสิลูก ลงมาไปเล่นอะไรนั่นน่ะ ดู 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 ดูแฟนคลับดู ดู ดูเขาเล่นดู เดี๋ยวตกลงไปนะ จ๊ะเอ๋ ดูสิคะเขาเล่น ลงมาลูก ลงมา น้องเพชรลงมาลูก ความน่ารักค่ะ ความน่ารักแม่แมวนะคะ น้องทอง ออกมาลูกมาน้องทอง เพชรจ๋า เพชรจ๋า เอาหยอกน้องพลอยหน่อย เออ หยอกน้องพลอยหน่อย น้องพลอยหลับ หลับสนิทเลย น้องพลอยหลับสนิทเลย หยอกน้องพลอยดูสิ หยอกน้องพลอยดูสิ น้องพลอยหลับปุ๋ยเลย <laughs> อาจจะ ออกมา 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 โอ้โห น้องพลอยนี่หลับสนิทเลย โอ้โห น้องพลอย พลอยจ๋า หืม น้องพลอยทำไมหลับสนิทอย่างนี้ล่ะลูก น้องทอง น้องทองมาแล้ว เอาแม่ปลุกลูกหน่อย ปลุกลูกหน่อย เลียลูกหน่อย ทำไมนอนจังอ่ะ ดูความบิดขี้เกียจของลูกแมว ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว น้องนำโชคตื่นได้แล้วว่างั้น ตื่นได้แล้ว ทำไมนอนกินบ้านกินเมืองล่ะลูก เขาตื่นกันหมดแล้วนะ น้องเพชร น้องเพชร น้องทองเขาตื่นหมดแล้ว น้องพลอยยังไม่ตื่นเลย หืม หืม เล่นหางแม่เตี่ย กำลังซนค่ะ กำลังซน เล่นอยู่สองตัว น้องพลอยกำลังนอนหลับสบาย จ๊ะเอ๋ตื่นหรือยังลูก หนูตื่นหรือยังน้องพลอย พลอยจ๋าหลับสนิทเลยนะหนูนะ ตื่นได้หรือยังคะ เห็นเพื่อนเขาเล่นกันไหมลุกไปเล่นกับพี่ไปลุกไปโอ้ยบิดขี้เกียจเลยบิดขี้เกียจหน่อยเออบิดขี้เกียจหน่อย เออไปเล่นเออบิดขี้เกียจหน่อยนั่นละนั่นละ อืม ตื่นแล้วนอนตื่นละ หืมไปหาแม่ไหม ไปหาแม่หนูหรือเปล่า ฮะ ไปหรือเปล่านุ่นเขาเล่นกันอยู่นุ่น ไปไหม ไปไหมอ้าว หืมไปไหม หืม บิดขี้เกียจบิดขี้เกียจก่อน สวัสดีจ้าเล่นรองเท้าเหรอหนูอ่ะฮะ น้องพลอยเล่นรองเท้าเหรอ น้องพลอยมาเล่นหางแม่นะเนี่ยน้องพลอยเนี่ย น้องทอง ทองจ๋า นอนใกล้แม่เลย ต่อไปน้องพลอยนี่ตื่นแล้วน้องทองกำลังจะง่วงนอนนะคะดูสิคะ เอาน้องเพชรหลับแล้วค่ะแฟนคลับ น้องเพชรหลับแล้วเหรอ ฮะเล่นดีๆหลับแล้ว ว้ายหลับง่ายจังนะ หืม หลับง่ายจังนะ หลับอยู่ที่รองเท้าเลยนั่นเนี่ย หืม อ้าว น้องทองก็หลับแล้วค่ะ น้องทองหลับแล้ว อืม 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 น้องพลอยนี่ก็ตื่นแล้ว น้องพลอยตื่นทำความสะอาดแล้ว อืม ง่วงนอนเลย น้องทองง่วงนอนเลย <laughs>